สวัสดีครับ
ความรู้สึกวันนี้เลยครับกับการถึงเวลาวันที่เราตัดเงินอุปสมบทแล้ว
ก็ ตื่นเต้นเหมือนกันครับ เพราะว่า บทสวดยาวมากเลยครับ <laughs> ก็ก็ก็ใช้เวลาท่องแล้วก็เข้ามา ฝึกซ้อมที่วัด
อืม
หลายครั้งอยู่เหมือนกันครับ แล้วก็ช่วงที่ผ่านมาเหมือนเราก็มีหลากหลายงานก็เลยต้องแบบแบ่งช่วงเวลาไปท่องสวดด้วยครับ
อืมแต่ความตั้งใจของพี่มิวในการบวชครั้งนี้คือยังไง
เหมือนเป็นเป็นครั้งหนึ่งในในชีวิตครับผมที่เหมือน ก็เราก็เป็นชาวพุทธนะเราก็อยากจะตอบแทนพ่อแม่แล้วก็อยากจะตอบแทนทุกๆคนที่ ที่เคย สร้างสิ่งดีๆกับเรามา
เห็นมีชื่อฉายาออกมาแล้ว
ใช่ชื่อปุญญวัฒโนครับ
แปลว่า
ก็เหมือน พระก็บอกว่าถ้าเป็นถ้าเป็นภาษาไทยก็เป็นปัญญาวัฒนะครับผมก็เจริญด้วยปัญญาอะไรเงี้ย
แต่ฉายานี้ใครเป็นคนตั้งให้อะพี่
พระก็ทางทางพระเป็นคนตั้งให้เลยครับก็เหมือนเอา คิดว่าน่าจะเอาชื่อจริงกับนามสกุลผมมาก็สุภสิทธิ์จงคีรีวัฒน์ก็เลยเป็นปัญญาวัฒนะอะไรเงี้ย
ทีนี้ตั้งความตั้งใจ ประมาณเท่าไหร่กี่วันที่จะศึกษาธรรม
ก็ตอนนี้คิดว่าอย่างต่ำก็น่าจะสองอาทิตย์ครับ
อืม
แต่ว่าก็อยากจะให้ให้ได้นานที่สุดเพราะว่ามันก็จะคงไม่ได้มีโอกาสเยอะๆที่จะมาศึกษาธรรมแบบจริงจังจริงจังแบบนี้ครับผม
แต่เรื่องนี้ในใจพี่นิวแบบจะจำวัดที่กรุงเทพเลยหรือจะมี plan ที่จะไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวกล่าวว่าจะมีไปวัดป่าด้วยครับ
อืม
ก็คิดว่าไม่แน่ใจว่าจะอยู่กรุงเทพสักอาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์แล้วค่อยไปวัดป่าอะไรอย่างเงี้ย
จะไปที่ไหนอะวัดป่า
ตอนนี้คิดว่าน่าน่าจะเป็นเชียงใหม่นะครับ
ไปอยู่ที่โน่นสัก
อยู่ที่นู่นสักวีคหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็กลับมา
วีคหนึ่งแล้วกลับมา มาสึกที่กรุงเทพ
ใช่มาที่กรุงเทพครับ
คุณพ่อคุณแม่ว่ายังไงบ้างพี่มิว
คุณพ่อคุณแม่เขาก็ดีใจครับเคยไม่แน่ใจว่าเคยเล่าให้ฟังหรือเปล่าว่าตอนแรกคุณแม่เขาเหมือน ไม่ไม่เคยให้บวชเลยครับ เหมือนเขาไปดูดวงมาแล้วบอกว่าถ้าผมบวชจะไม่สึก
เออใช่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 
<laughs> เขาก็เลยแบบไม่เคยบอกไม่เคยขอให้บวชเลยอะไรเงี้ยก็ตลกดีครับ
อย่างตอนนั้นที่เขาบอกว่าเขาไม่อยากให้บวชเขาไม่อยากสึกเขาให้เหตุผลว่าอะไรนอกจากบอก
ตอนนั้นเขาคือคือผมก็คือปกติพ่อแม่ก็รู้สึกว่าเอ้ยอยากให้ลูกบวชเขาหน่อย แบบตอนเบญจเพสยี่สิบห้าอะไรเงี้ยตอนผมยี่สิบห้าก็ไม่มีใครบอกให้บวชเลย
อืม
ผมก็เลยอ้าวทำไมไม่เห็นมีใครอยากให้บวชเลยอะไรเงี้ยหม่าม้าก็เลยบอกว่าเนี่ยเขาไปดูดวงมาเขาบอกว่าถ้าบวชจะไม่สึก
อืม อืม
เลยไม่เป็นไรแล้วกัน
อย่างพอตอนที่จะมาตอนที่จะบวชไปบอกว่าจะบวชมามาว่ายังไงบ้าง
หม่าม้าเขาก็เหมือน ก็ตกใจเหมือนกันครับมันก็ถามว่าแน่ใจแล้วนะอะไรเงี้ยผมก็ผมก็แน่ก็แน่ใจแล้วก็รู้สึกว่าเหมือน รู้สึกว่าอยากทำอะไรให้เขาระหว่างที่เขายังมีชีวิตอยู่อะไรเงี้ย เพราะว่าก็ก็จะมีหลายๆหลายๆเคสที่สมมติว่ามีคนในครอบครัวเสียเราค่อยบวช ให้อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าอ่ะงั้นเราเราบวชตอนที่ทุกคนยังอยู่แบบ happy กันดีกว่า
แสดงว่าสิ่งที่มามาโยงมาก็คือไม่มีความกังวลตรงนั้น
ไม่ไม่กังวลไม่กังวลนี่ก็ก็ล็อกคิวงานไว้แล้วว่าไงก็ต้องบวชก็ต้องไง
ยังไงก็ต้องสึก
ไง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 ก็ต้องสึกออกมาอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าก็ก็บอกไปแล้วว่าอ่ะขอถ้าออกมาปุ๊บ ไม่มีผมไม่มีคิวใช่ไหม <laughs> ก็ยังอนุญาตอยู่โอเคได้ครับ
แต่มีเรื่องสึกหรือยังครับพี่มิว
ไม่มีเลยครับเหมือนเหมือนทางวัดเขาบอกว่าเราต้องบวชเข้าไปก่อนแล้วเดี๋ยวทางวัดค่อยหาฤกษ์สึกให้ แต่ก็คงจะขอฤกษ์สักแบบ เหมือนขอใช้เวลาตรงนี้ก่อนแล้วค่อยไปขอฤกษ์เขาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วส่วนเรื่องงานได้เคลียร์อะไรไว้
คร่าวๆว่าว่าว่าจะต้องกลับมารับงานอีกประมาณเมื่อไหร่
ก็ปลายคือเอาจริงปลายเดือนพฤศจิกาก็มีไปต่างประเทศนะครับ
อืม
ก็เลยอาจจะต้องสึกออกมาก่อนช่วงปลายเดือนพฤศจิกาแต่ว่าถ้าได้อยู่ยาวถึงตอนนั้นก็เดือนนึงแล้วก็คิดว่าคงโอเคแล้วครับ
อืม อืม แต่ตอนนั้นผมผมมาแล้วนะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมีโกนอีกรอบตอนกลางเดือน
เออ อ่า
ก็เลยอาจจะผมหายไปอีกรอบนึงอะไรเงี้ยครับ ก็น่าจะขึ้นไว <laughs> ปล่อยขึ้นไปไว
จริงๆอย่างวันนี้เราตั้งใจมาบวชเพื่อศึกษาพระธรรมด้วยส่วน
<laughs> ใช่ใช่ครับแบบเต็มที่เลย ก็หิ้วหนังสือมาเยอะเหมือนกันครับผม แล้วก็ทางวัดก็ มีพระที่เก่งๆเยอะมากๆก็เลยคิดว่าน่า น่าจะได้เรียนรู้อะไรเยอะมากๆเลยครับ
อย่างวันนี้เคร่งเคร่งไหมคะโซเชียลหรืออะไรต่าง
อย่างอย่างพี่ อ่าต้องตัดเลยไหมฮะ
ก็คือคือด้วยความที่เทคโนโลยีในในปัจจุบันไม่ได้ถูกกล่าวไว้ณสมัยนั้นใช่ไหมครับก็เลยหลายๆอย่างถ้ามันช่วยเกี่ยวกับเรื่องการเรียนรู้ก็ยังสามารถใช้ได้อยู่
อืม แต่พี่จะตั้งใจจะจำวัดที่นี่หรือว่าจะไปวัดราชบพิตรอีก
ก็เดี๋ยวจะมาอยู่ที่นี่แหละครับ
แล้วจะต้องไปต่างจังหวัดไหมครับ
เห็นมีไปไปที่แบบว่าไปไปเชียงใหม่
มีความกังวลยังไงไหมครับเพราะว่ามันจะต้องแบบ
อืมไปเชียงใหม่
เดินทางแล้วต้องไปอยู่สถานที่ที่เราไม่คุ้นเคย
ก็ก็ก็มีแค่ตอนนี้คือความกังวลคือเรื่อง เรื่องวิธีการมากกว่าครับเราจะขนของไปยังไง ก็ต้องมีคนมาช่วยมาขนให้อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ ยังไม่แน่ยังไม่ค่อยแน่ใจว่าวิธีการตอนที่เราบวชเสร็จแล้วสิ่งต่างๆที่เราทำณปัจจุบันเนี้ยมันอาจจะมีหลายๆข้อที่ไม่สามารถทำได้ด้วยตัวเอง ก็อาจจะต้องรบกวน หลายๆคนมาช่วยหน่อยครับ
ได้มีโอกาสทดลองมานอนที่วัดบ้างยังครับพี่
โอ้ยังเลยครับ
คืนนี้จะเป็นคืนแรกเลยที่นอนวัด
คือคือ คืนแรกที่นอนวัดเลยครับ แต่ก็ไม่มีความกังวลนะเพราะว่าวัดสงบมากๆตอนนี้ที่กังวลมากมากสุดก็คือการการใส่จีวรเนี่ยแหละครับ
อ่า
มีมีการมีการ
ๆซ้อมซ้อมซ้อม
เออซ้อม
ผมยังไม่ได้ซ้อมเลยครับผมว่าเนี่ยหลังหลังผมบวชเสร็จเนี่ยผมจะซ้อมทั้งวันเลยครับ
นี่คือการเห็นผมอยู่
พรุ่งนี้จะได้ตื่นมาบิณฑบาตทัน
พระพระพระพี่เลี้ยงมีกี่ลูกคะ
ครับพี่เลี้ยงตอนนี้ยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับผม ก็เดี๋ยวรอ
อยากให้ช่วยนุ่ง
เห็นเพื่อนๆเยอะ
ก็รอก็รอติดตามเหมือนกันว่าจะมีใครมาช่วยหรือเปล่าพรุ่งนี้
พาพี่เลี้ยงมาก
แต่ก็เตรียมพร้อมพรุ่งนี้ก็คือออกบิณฑบาตวันแรก
ใช่วันแรกเลยครับหลายๆคนก็ขู่ว่าเนี่ยบางทีตื่นมาก่อนชั่วโมงครึ่งเนี่ยยังใส่ไม่เสร็จเลยนะผมจะตื่นกี่โมงเนี่ย
ทีนี้ในเรื่องของความเป็นอยู่พอเรา มองเขาว่าอะไรอย่างเงี้ย ต้องกินนอนเป็นเวลาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ก็เรื่องนี้อาจจะไม่ค่อยกังวลมากครับเพราะว่าเหมือนปกติผมทำ ไอ เอฟ อยู่แล้วก็จะมีช่วงเวลาในการทานอาหารอยู่แล้ว
อืม ใช่
เรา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 ด้วยความที่ไปต่างประเทศบ่อยเลย ไอ เอฟ เปลี่ยนเวลาไปเรื่อยๆทีนี้คิดว่าการเปลี่ยนเวลารอบนี้ไม่น่าไม่น่าจะมีผลอะไรเยอะครับ
เออใช่
อยากให้พี่มิวขอบคุณแฟนคลับที่เขามาร่วมอนุโมทนาบุญในครั้ง
แต่ครับที่
ครับทีนี้ก็อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกๆคนครับผมแล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนด้วยขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนที่มาให้กำลังใจแล้วก็มาร่วมงานในวันนี้ครับผมแล้วก็ที่คอยติดตามอยู่ทางบ้านด้วยนะครับผมก็เป็นการตัดสินใจต้องบอกว่าเป็นก็ครั้งใหญ่มากๆในในในชีวิตของผมเหมือนกันครับก็อยากจะให้ทุกอนุโมทนาบุญด้วยนะครับผม
นี้
อ่า
ขอบคุณครับ